บ๊ายบาย
อันนี้มาเธอดังปกติกินจิ้มจุ่มอ่ะ
กินแบบนี้
เออกินแบบนี้อร่อยกว่ากระเทียมกับพริกไม่ต้องตำใส่ใช่ไหมครับ
ไม่เคยทำเหมือนกันนี่
เอาน้ำซุปเนี่ยต้มมาม่าน่าจะอร่อยกว่าโซจูมีไหมโซจูอ่ะสวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับเรากำลังจะไปซื้อโมจิ้มจุ่มนะครับเพราะว่าเราอยากกินจิ้มจุ่มเนี่ยทุกคนจำได้ไหมครับวันนั้นนะผมไปซื้อโคกส้มตำนี่ร้านนู้นนะครับ
มีหม้อจิ้มจุ่มขายด้วย
เธอไปยังไงเดินไปหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์อเยอเยไหม
แวนไปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขามอเตอร์ไซค์มามาอยู่นี่นะเดี๋ยวจะมานะ
บ๊ายบาย
อันนี้มาเธอดัง
อ่ะเขาต้องไปได้เหรอ
โอเยโอเยเจอไหมนี่ไงนี่ไง
บาย ร้อยยี่สิบ
มีไซส์เดียวใช่ไหม
อันนี้หนึ่งร้อย
เฮ้ยหนึ่งร้อยรู้สึกเล็กไปนะ ร้อยยี่สิบดีกว่า
มีแบบนี้ด้วยนะ
อันนี้ก็จิ้มจุ่มเหรอแต่ปกติกินจิ้มจุ่มอ่ะ
กินแบบนี้
เออกินแบบนี้อร่อยกว่า
ต้องใช้ไหม
ใช้จิ้มจุ่มเหรอ
นี่ไง
เอออันนี้ต้องมี
อันนี้กับอันนี้ป่ะ
ได้ได้ดูดิเออเห็นไหมทีนี้มีทุกอย่าง
เหมือนที่เราไปกินกันเลยจิ้มจุ่มอ่ะลืม
ใช่ใช่อุปกรณ์นี้พอแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปซื้อผักกับหมูแล้วเธอรู้ไหมต้องซื้อวัตถุดิบอะไร
พอแล้ว หมู
แล้วก็
วุ้นเส้น
แล้วก็
ค่ะได้นั่นแหละ
ใส่กุ้งได้ไหมกุ้งอ่ะ
ได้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 
เนี่ยร้านผักเนี่ยเธอเอาตะกร้ามาเลือกเลย
เลือกไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ก็ต้องมีเหรอเลือกเล็กๆดีอันนี้ไหมหน้ายาวเหมือนเธอเอาปะทำคุณป้าดีกว่าเออ
นี่ไง ถามคุณป้าดีกว่า คุณป้าคะ ถ้าเกิดทำจิ้มจุ่มต้องใช้ผักอะไรบ้างอะ
ผักบุ้งผักกาดขาว
ผักบุ้งผักกาดขาว
นี่ผักกุ้งใช่ไหมพอไหมหนึ่งอันพอนะอันนี้เหรอผักชีร้อนเอออันนี้พอใช่ไหม
แค่นี้ก็ได้ค่ะ
ทำน้ำซุปอะต้องใส่อะไรรู้ไหมครับน้ำซุป
หัวไชเท้าค่ะ
หัวไชหัวไชเท้า
เนี่ยเหรอ
ทุกคนวันนี้ซื้อตะไคร้เลยนะครับไม่เอา
ไม่ขโมยแล้ว
ไม่ขโมยแล้วไม่ขโมยปั้นป้าเจลแล้วอันนี้ซื้อผักแล้วนะครับเหลือหมูกับหมูอย่างเดียวใช่ไหม
หมูก็ได้กุ้งก็ได้
แล้วก็หมูต้องซื้อหมูร้านนี้อ่ะเพราะว่าแม่ชอบซื้อร้านนี้
หนูจะไปทำจิ้มจุ่มอะค่ะ
จิ้มจุ่มหมักเลยก็นุ่มเลยค่ะ ไปทำได้เลย ไม่ต้องไปหมักไม่ต้องไปอะไรเนี่ย
เอามักนะครับมักถ้าเหลือก็ยังกินได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลย
โอเค แล้วก็วัตถุดิบถูกใช่ไหมเขาคิดว่าถูกนะ
แต่ที่บ้านก็มีอีกนะ มีมี
อ๋อมีกระดูกอ่อนใช่ไหมได้ได้เด็กกลับบ้านเลยโมจิ้มจุ่มอยู่ไหนนี่เห็นไหมครับเมื่อวานผมก็เชื่อไว้เชื่อน้ำแล้วนะครับผมจำได้วันนั้นนะที่บอกว่าถ้าซื้อหม้อใหม่ใช่ไหมครับต้องเชื่อไว้น้ำแบบนี้แล้วทุกคนวันนี้รู้สึกมันมืดใช่ไหมครับแต่ว่ายังเช้านะครับตอนนี้ยังสี่โมงเช้าเราว่ากินจิ้มจุ่มเริ่มแต่เช้านะครับปกติไม่มีใครกินจิ้มจุ่มตอนเช้าใช่ไหมครับนี่แหละตอนนี้สวัสดีตอนเช้าวันนี้กินจิ้มจุ่มที่ไหนดีจ๊ะ
แดดเอาแดดที่แดดไม่ร้อน
เธอไม่กินที่เดิมใช่ไหมรู้สึกมันเบื่อไปไม่เอาแล้วทีนี้รู้สึกมันไม่ใช่ปิกนิกแล้วผมขอยืมอย่างนี้ได้ไหมครับจะนั่งนั่งที่พื้นหรือว่าอันนี้อันนี้ของหมาหรือเปล่า
อันนี้ของมาเดี๋ยวหยิบของของที่ไม่มีใช้ที่ไม่ใช้ให้ ไปเอาผ้าไปเช็ดเช็ดหน่อย
ได้
อันนี้เอาเสื่อมาปูเลยเหรอ
ตัดเลย
เอามาวางโต๊ะไปเอาโต๊ะมาโต๊ะเล็กอะ วางพอดีเลย
อยู่ตรงนี้วางของใช่ไหมแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้
ปูพื้นไง
โอ้โห
ไว้วางบนโต๊ะไง
ปึ๊บปึ๊บใช่ไหม
ใช่
โอเคเรียบร้อยเห็นไหม แม่ กระเทียมกับพริกไม่ต้องตำใส่ใช่ไหมครับจิ้มจุ่มอ่ะ
ไม่เคยทำเหมือนกันนี่
<laughs> แม่ก็ไม่เคยทำเหมือนกันเฮ้ยวุ้นเส้นไม่ซื้อมาเมื่อวานไม่เป็นไรใส่เส้นหมี่ไหม
นี่เปล่า
อ๋อ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ ก็เอามาหน่อยนึง
ล้างผักอีกแล้ว
เธอเขาก็ล้างผักนะวันนั้นเธอบอกว่าอะไร ยุนไม่ล้างผักโอ้โหล้างผักแล้วจ้าเธอรู้ไหมชาบูกับจิ้มจุ่มต่างกันยังไง
ต่างกันยังไง
เขาก็ยังไม่รู้อ่ะ
อ้าว
น่าจะโมมั้ง
จิ้มจุ่มก็คือแจ่วฮ้อนของคนไทยอะดิ
แล้วก็ชาบูก็ของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ต่างกันแค่นี้
อันนี้แค่ปอกเปลือกเหรอ
อืม
รู้ไหมที่ที่ปอกเปลือกอยู่เรียกว่าอะไร
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
เออ
ไม่ได้ใช้เท้า
เสร็จแล้วใบมะกรูดอยู่ไหนนี่ไงใบมะกรูด
แก่ไม่แก่
ไม่ใช่
เนี่ยเขาแกล้งเธอนี่ไงใบมะกรูด
ไม่ใช่น้ำมะละกอ
แม่ใบมะกรูดคืออะไรหรอครับ
นี่ไงต้นนี้
อันนี้เหรอ
อ่านั่นแหละ
เธอเธอเธออันนี้จับไม่ได้
นั่นแหละ ทำไมอะ
มดสีแดงๆเยอะ จริงๆใบมะกรูดไม่ต้องใส่ใส่ใส่เยอะใช่ไหม
มันก็จะหอมไงล่ะ
พอไหมน่าจะใส่นี่พอนะ
ป่ะ
ป่ะน่าจะอันนี้กับใส่ ตะไคร้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอมแน่นอน แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดล้างยัง
ยัง
วันนี้เช้าฝนต้องมาไม่ใช่เหรอ
เธอ
<laughs> ตอนแรกเขาคิดว่าวันนี้เช้าฝนต้องมาไงแล้วไม่ต้องมา
แล้วก็เก็บจากต้นด้วยใช่ไหม
อืม
เธอไม่รอให้น้ำเดือดก่อนเหรอ
ไม่ปกติเขาจำได้แล้วนี่ที่ร้านอ่ะคุณป้าเอามาวางโมปุ๊บใช่ไหมเราก็เปิดตู้ใช่ไหมข้างในมีใบมะกรูดปะล่ะเอามา
นี่นี่จำไว้นะเอาใหม่เอามะกรูดขึ้นมาใหม่ฉีกอย่างนี้สินี่ล่อเป็นใบเลยเลยทำงี้สิเนี่ยเอาแกนกลางออกเธอทำไมใส่ไปเป็นใบเลยล่ะเอาช้อนกับบวยตักขึ้นมาเลย
เฮ้ย เอาเอาออกมาไหมครับ
ใช่เป็นใบๆเลย
สิบบ้า
เธอต้องฉีกเอาแกนเนี่ยเอาไอ้เส้นกลางมันออกแม่บอกแล้วไงว่าให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ใบมะกรูด
ให้น้ำเดือดก่อนเห็นไหมเขาบอกแล้ว
เขาคิดว่าเป็น professional แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ professional เลยตัวนี้รู้เหรอผัดยังไงผัดตรงไหน
รู้
<laughs> รู้ตรงไหนรู้อ่ะ
รู้อยู่ตรงนี้
โอ้ถูกต้องจ้ะถูกต้อง <laughs> ผมก็มีอะไรจะบอกนะครับเนี่ยโมจิ้มจุ่มแค่นี้ใช่ไหมครับผักเยอะแค่ไหน <laughs> ผักก็เยอะกว่าจิ้มจุ่มแล้วก็มีหมูด้วยนะครับใส่ทั้งหมดได้หรือเปล่าเขาไม่ต้องผัดเขาหมูสำคัญมากกว่าเขาอีกเธอก็เพิ่งรู้ใช่ไหม
เหมือนกันแหละ
<laughs> ว่าแล้วต้นเขาใส่หนึ่งใบเธอก็ไม่พูดอะไรเลยเธอก็เงียบไปนะก็หมายความว่าเธอก็เพิ่งรู้ใช่ไหม
ใช่
เธอเชื่อไหมเขาใส่ใส่เสื้อแบบนี้ใช่ไหมรู้สึกมีแรงเยอะกว่าปกติ
ซุปเปอร์แมนใส่เสื้อตัวเอสแล้วมีพลัง
ใช่รู้สึกเหมือนคนสวนจริงๆเลยมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ใส่อันนี้ก่อนปึ๊บดูดิดูดิหั่นเก่งเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เก่งเลย โอเค
หมดยังคะ
ไม่หมดอะเยอะแต่ว่าจริงๆไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะ
ใส่ไปเหอะมันเขาได้หอม
โอ้โหใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะ แล้วเนี่ย
ต้องใส่ดิ
เป็นแว่นเหรอ
อืม โอเคใส่เลย โอ้โหเธอก็มือใหญ่เหมือนกันเนาะ โอ้โหเธอ <laughs> น้ำท่วม
เธอ ต้องเอาน้ำออกเหรอเธอในน้ำต้องใส่อะไรหรือเปล่าแม่
ใส่รสดีไปก้อนที
อะไรก็ได้ใส่แล้วก็อร่อยก็ได้หมดอ่ะนี่อะไรอ่ะ
คนอ
ขนมแรงใช่ไหม <laughs> เขาเพิ่งรู้นะเนี่ยจิ้มจุ่มใส่รสดีด้วยเขาคิดว่าน้ำอร่อยจากเนี่ยธรรมชาติอ่ะ
ไม่แต่งรสมันจะอร่อยได้ไงคะ
เอาอะไรไหมเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
รสดี
<laughs> ครึ่งช้อน เราใส่ผักนะ
จะเริ่มกินแล้วเหรอ
ใช่จ้ะเอาทำไม่ได้แล้วจ้ะ
ผักไม่เด็ดออกมาให้เป็นครึ่งๆล่ะใส่ไปทั้งต้นอย่างนั้นเลยเหรอเด็ดอย่างเงี้ยก็
รู้แล้วลูกรู้แล้ว
มาดูดิ โอ้โหโอ้โห
ตอกไข่ใส่สองฟอง
เก่งจังเก่งจังเฮ้ยทุ่งหนึ่งหมดเลยเหรอเธอ
ใช่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ก็กินด้วยกันไง
อืมหมูอย่างเงี้ยหมูใส่ไข่อย่างงี้มันน่ากินเนาะเธอเขาใส่หมูนะ
จ้ะลองเลย
เธอกินเยอะแค่ไหนหมูอ่ะ
พอดีพอดี
โอ้โห
เธอมีที่ลวกด้วยนะกระชอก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 อะ
คืออะไรเหรอ
นั่นไงเธอหยิบให้หน่อยหยิบเนื้อใส่ให้หน่อย
อืม <laughs> อันนี้คือชาบูนะเนี่ยสุกแล้วก็ตักมากินตัวเองเหรอโอ้โหอันนี้ของเธอใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
เราอยากกินจิ้มจุ่มตอนเช้านะแต่ตอนนี้เที่ยงแล้ว
พอดีเลย
กินเที่ยงพอดี
จะทำให้เขากินใช่ไหม
ใช่เธอกินอย่างเดียวผมก็ชอบกินจิ้มจุ่มนะครับชอบจิ้มจุ่มมากกว่าชาบูอ่ะแต่ว่าไม่เคยคิดว่ากินที่บ้านอ่ะเมื่อวานส้มบอกว่าเอ้ยซื้อโมจิ้มจุ่มกันไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยใช่ทำไมไม่เคยคิดมาแบบนี้ก่อนถ้ามีโมจิ้มจุ่มอ่ะอยากกินเมื่อไหร่ก็กินได้ใช่ไหมครับเธอคิดว่าเขาเอาตัวนี้เปลี่ยนเยอะไหมผมก็เป็นคนขี้ร้อนนะครับยังไงยังไงก็เฮ้ยร้อนเธอทนไม่ไหวอะไรเงี้ย ช่วงนี้เปลี่ยนแล้วช่วงนี้ผมก็อยู่นิ่งๆเห็นไหมครับไม่ร้อนมากนะลมธรรมชาติใช่ไหม
ไม่ธรรมชาตินะเธอเปิดพัดลม
อ๋อ เอาตัวเปิดพัดลมมาแอม โอ้โหน้ำเยอะ ให้มันชิมน้อยๆดิ โอ้ น้ำอร่อยนะ
เออเหมือนไปกินจิ้มจุ่มตอนนั้นเลยอะ
เออ เออเออ กินน้ำเส้นน้อยหนึ่งแล้วก็อย่าเพิ่งพัก
ไม่มีเนื้อเหรอ
เนื้อยังไม่สุกกินก่อนกินพักก่อนไป
เธอผักยังแข็งอยู่เลย
ผักสีเขียวน่าจะผักสีเขียวโอเคแล้วลองกินเธอรู้ไหมทำไมเขาชอบกินลำบากลำบากแบบนี้
อืม
ตอนนี้เธอกินแล้วก็อร่อยใช่ไหม
อืม
นั่นแหละเรามันใช้แรงเยอะเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็กินข้าวอร่อยโอเคมาแล้วจิ้มจุ่มปุ๊บกูกูกูมาแล้วเธอ ว้าว แม่
อ่ะแฮมกินเถอะจ้ะ ออกไปถึงบ้านนู้นแหละ
<laughs> ปกติวันหยุดต้องกินแบบนี้มีอะไรกิน special มาแล้วมาแล้ว
รู้ไหมแม่เขาชามทำไม
ขอไง <laughs> มาขอได้กินด้วยกันอันนี้ผมก็เพิ่งตัก
อืม
ปกติจิ้มจุ่มอ่ะกินตอนเย็นอร่อยกว่า
แต่บ้านเรามันกินตอนเย็นไม่ได้ยุงเยอะ
นั่ง ใช่ เอาน้ำซุปเนี่ยต้มมาม่าน่าจะอร่อยกว่าโซจูมีไหมโซจูอ่ะ
ไม่มี
ถ้ามีโซจูอ่ะ
โหตายแล้วลูกกูเดี๋ยวสิไม่เอาออกได้ยังไงแกะออกเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
กินไปเถอะ
ทุกคน เพิ่งรู้นะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว
เออ
โอ้ซื้อหมูชิ้นใหญ่มาเนี่ยดีแล้วเมื่อวานคุณลุงแนะนำให้อ่ะคุณลุงทองใหญ่
เอาเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ท้องใหญ่ลุงใจดีเนาะแม่ชอบเขาซื้อชอบซื้อหมูเขา
ผมชอบคุณลุงเพราะว่าคุณลุงพูดตลก
อืม
ผมก็เรียกว่าคุณลุงท้องใหญ่เพราะว่าตอนแรกๆผมก็เจอคุณลุงใช่ไหมครับฟุ้งฟิงมากเลยท้องมันฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วก็ตัดหมูอยู่คือคืออย่างเงี้ย
ใส่เสื้อแบบว่านั่นนะเสื้อกล้ามด้วยนะ
ร้านคุณลุงอ่ะมีหมูดีมากนะครับหมูคุณภาพดีมากอ่ะแล้วก็ทุกครั้งอ่ะทุกครั้งแนะนำถูกต้องเลย
อืม จะเอาไปทำอะไร
อืม
ถามก่อน
ใช่ใช่ กินเสร็จแล้ววันนี้ โอ้โหยังจิ้มจุ่มมีเหลืออยู่อ่ะอันนี้กินเนี่ยคืนนี้หมูหมด แล้วก็ผักก็หมดนะจำแม่ก็หมดของส้มก็หมดโอ้โหเธอกินเก่งจังวันนี้ถ้าส้มกินหมดก็คือหมายความว่าอร่อยใช่ไหมครับแม่
ใช่ปกติต้มกินน้อย
ถ้าวันไหนยูนกินน้อยนะแสดงว่าเธออะ
เครียด
ข้างในไม่ดีแล้ว
ถ้ายูนปกติอะยูนต้องกินเยอะ
บอกเขาซิว่าทำไมเธอถึงใส่เสื้อตัวนี้
อยากสัมภาษณ์ยูนนะว่าทำไมคิดว่าใส่เสื้ออย่างนี้ถึงหล่อ
ถึงมัน
ขอถามหน่อยค่ะ
มันดูมันเท่ไงดูเหมือนลูกทุ่งอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ติดลูกทุ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวกี่ตัวคะชุดแบบนี้
สามตัวจ้า
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วคะ
ตอนนี้ทั้งหมดสี่ตัวจ้าหนึ่งตัวก็ของแม่ขโมยมาแล้วจ้า
แต่ว่ายังไม่เท่เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ายังไม่ติดยางกล้วยจ้า <laughs> เดี๋ยวยางกล้วยติดจะเท่จ้า
อยาก
อ่ะร้องเพลงปิดคลิปให้หน่อย
ร้อย สักเพลงหนึ่งรักเติมโป
ไม่เอา แล้วก็เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราไปต้องไปซื้อ
ไปซื้อกระเบื้องไปซื้อไฟ
อ๋อซื้อไฟกับกระเบื้องนะครับแล้วก็ทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ